มีใครที่เป็นเหมือนเราไหมคะ ที่ผมเสียสุดๆไปเลย แต่ก็ยังอยากทำสีผม นี่มันปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วนะ มันต้องมีวิธีสิ
ในช่วงโควิดเนี่ย ฟอเชื่อว่าหลายคนทำสีผมเองใช่ไหมคะ แล้วก็ประสบปัญหาเดียวกันกับฟอ ที่ทำแล้วเนี่ยผมเสียแบบเสียมากนะคะ ก็ไม่รู้จะทำยังไง แต่ก็ยังอยากทำสีผมอยู่ดีค่ะ วันนี้ฟอก็เลยจะชวนทุกคนนะคะ ไปทำสีผมกับผู้เชี่ยวชาญกันค่ะ ที่นี่เนี่ยทำสีผมแล้วเนี่ยผมจะสวยแล้วก็ผมไม่เสียด้วยค่ะ เพราะเขามีการบำรุงทุกขั้นตอนในการทำสีค่ะ การทำสีผมเนี่ยมีมานานเป็นพันๆปีแล้วนะคะ ในยุคกรีกโบราณเนี่ยเขามีความเชื่อว่าการที่เรามีผมบลอนด์นะ จะทำให้เราเนี่ยกลายเป็นผู้หญิงที่สวย ดูดีแล้วก็มีฐานะทางสังคมที่ดีค่ะ ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ ว่าวิธีการย้อมผมที่ได้รับความนิยมในยุคนั้นก็คือการใช้สารหนู แล้วก็ใช้ขี้เถ้าผสมน้ำมันมะกอกค่ะ จนในยุค Dark Age นะคะ เขามีความเชื่อว่าผู้หญิงที่มีผมสีแดงเนี่ยหมายถึงพวกที่เป็นแม่มดหรือว่าเล่นไสยศาสตร์ค่ะ ต่อมาในช่วงศตวรรษที่ สิบหก นะคะ การมีผมสีแดงเนี่ยก็ได้รับการยอมรับนะคะ เพราะว่ามีบุคคลแรกที่ทำให้ผมสีนี้เนี่ยเป็นที่ยอมรับนั่นก็คือ ควีนอลิซาเบธที่หนึ่งนั่นเองนะคะ ก็เลยทำให้เฮนน่านะคะได้รับความนิยมมากในยุคนั้นค่ะ และในยุคนี้นะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วค่ะเพื่อนๆ ที่เราพูดถึงประวัติศาสตร์ของการทำผมมายืดยาว แล้วจะบอกว่าเขาก็ทำสีผมกันมามากมายแล้วนะคะ และโลกของเราเนี่ยก็เปลี่ยนไปมากค่ะ ดังนั้นเนี่ยการที่เราจะมีเทคโนโลยีหรือว่านวัตกรรมอะไรใหม่ๆเนี่ยที่ทำให้สีผมเนี่ยมันดีขึ้นสวยขึ้น แล้วก็ทำให้ผมไม่เสียเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะคะ วันนี้เราก็เลยจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปรู้จักการทำสีผมในรูปแบบที่ไม่ทำให้ผมเสีย แล้วก็ได้สีที่สวยตรงใจด้วยค่ะ มากัน
วันนี้เราพาทุกคนมาทำสีผมด้วยกันที่ร้าน Color Lover Embassy ค่ะ สาขานี้เพิ่งเปิดใหม่นะคะ กว้างขวาง สวยงาม เป็นร้านทำผมที่ถ่ายรูปได้ทุกมุมเลยค่ะ สวยมาก จัดแสงก็ดีด้วยค่ะ แถมเก้าอี้ที่นั่งนะก็ฟินมากๆนะ เพราะว่านั่งหลายชั่วโมงก็ไม่เมื่อยค่ะ เก้าอี้นุ่มมาก ส่วนผลิตภัณฑ์ที่เขาเลือกใช้ในร้านนะคะ ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุด เรียกได้ว่า High End เลยทีเดียวค่ะ พอมาถึงตามเวลานัดนะคะ เจ้าหน้าที่เขาก็จะสอบถามข้อมูลเบื้องต้นของเราก่อนค่ะ ก็เหมือนกรอกประวัติส่วนตัวนะ แล้วก็ถามด้วยว่าแพ้อะไร แล้วก็ถามว่าเราเคยทำสีผมมาหรือเปล่า เคยดัดเคยยืด เคยทำอะไรมาบ้าง หลังจากนั้นนะคะก็จะมี Specialist มาคุยกับเราอีกทีนะคะ ก็คุยเรื่องสีผมเนี่ยแหละค่ะ เขาก็จะมาวิเคราะห์เส้นผมของเรานะคะ ว่าเราทำสีเป็นยังไง ทำสีอะไรมาบ้างนะคะ แล้วก็ เอ่อ วันนี้เราอยากทำสีอะไรค่ะ สำหรับเรานะปัญหาที่เจอเลยเนี่ยก็คือความไม่สม่ำเสมอของสีผมนะคะ เนื่องจากเราทำเอง แล้วก็มีหลายๆรอบเนี่ยที่มีทั้งฟอกนะคะ ทั้งทำสีเข้มทำสีอ่อนสลับกันไป ก็เลยทำให้ผมมันดูสีไม่สม่ำเสมอกันค่ะ บางจุดก็เข้ม บางจุดก็อ่อนแบบนี้ค่ะ หลังจากวิเคราะห์สีผมแล้วนะคะ เขาก็บอกเราว่าวันนี้เนี่ยถ้าเกิดอยากจะได้สีที่เราต้องการนี่นะ ต้องฟอกค่ะ แล้วก็การฟอกเนี่ยมีหลายระดับเลย เอาจริงๆมันก็เป็นเรื่องของเทคนิคของช่างอะนะคะ เขาแค่บอกเราค่ะว่าการฟอกเนี่ยมันก็เหมือนการปรับพื้นสีผมนั่นเองค่ะ เพื่อให้ได้สีที่เราต้องการ ซึ่งสีที่เราอยากได้ในวันนี้นะคะ เราจะทำเป็น inner ข้างในเป็นสีเทาค่ะ จริงๆก็มีเทาหลายเฉดอะนะ แต่ว่าเทาที่เราต้องการก็แบบที่ตรงที่ช่างชี้เลย ก็ต้องมาลุ้นกันละค่ะว่าจะออกมาเป็นไง
พรุ่งนี้ให้
อาได้เลยดีเลยค่ะ
ถ้าออกสีนะคะเดี๋ยวเช็คอีกทีนึงค่ะว่าเราสามารถทำกันได้ขนาดไหนแต่คิดว่าข้างบนน่าจะเข้ม
ค่ะ
น่าจะเข้มหน่อยค่ะ
อา
แล้วก็ข้างล่างเป็นแฟชั่นอยู่
หลังจากที่ช่างสีมาวิเคราะห์เรื่องสีผมไปแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการทำทรีทเมนต์นะคะ ขอเรียกว่าช่างทรีทเมนต์ละกัน เขาก็จะมาวิเคราะห์เส้นผมของเรานะคะ ว่าแบบวันนี้เราควรจะทำทรีทเมนต์อะไรนะคะ วิเคราะห์จากการดูเส้นผมของเรานะคะ แล้วก็พูดคุยกับเราค่ะว่าปกติเราดูแลเส้นผมยังไง เราใช้ความร้อนหรือเปล่า แล้วก็วันนี้เขาจะทำทรีทเมนต์อะไรให้เราค่ะ
ได้ค่ะ
Repair เขาจะช่วยฟื้นฟูซ่อมแซมเส้นผมที่เสียหายได้อย่างดีนะคะ แล้วก็เข้าไปเติมเคราตินให้กับเส้นผมด้วยนะคะ
ค่ะ
Smooth ด้วยนะคะ Smooth เขาจะช่วยเคลือบปิดเกล็ดผมด้านนอกอีกครั้งหนึ่งนะคะ ช่วยลดการพันกันได้อย่างดีด้วยนะคะ
อืม ค่ะค่ะ
จะเป็น Repair กับ Smooth ค่ะ Repair เขาจะเข้าไปซ่อมแซมด้านในเส้นผม ส่วน Smooth จะช่วยเคลือบปิดเกล็ดผมด้านนอกอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ค่ะ
โอเคค่ะ
วิเคราะห์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เริ่มมาทำเทสก่อนเลยนะคะ ว่าผมของเราเนี่ยจะฟอกไปถึงตรงไหนได้บ้างค่ะ
ผมเราจะแห้งเสียไหม
ขั้นตอนนี้ใช้เวลาประมาณ
ประมาณ สิบห้า นาทีค่ะ สเตนเทสดู
ทำเทสเสร็จแล้วค่ะ พบว่าไหวค่ะ จากนั้นก็ไปสระผมเลย แล้วก็เริ่มมาฟอกสีผมกันเลยค่ะ ในระหว่างการจะฟอกสีผมนะคะ ทางร้านเขาก็มีสเปรย์ที่เรียกว่าเป็นสเปรย์กันแสบกันระคายเคืองนะคะ คอยฉีดให้เรานะคะ ก็ไม่รู้สึกแสบเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ เขาบอกว่าเป็นเคล็ดลับของการทำสีผมในครั้งนี้เลยก็คือเขาใช้ olaplex นะคะ ในการดูแลผมเพื่อที่จะไม่ให้ผมแห้งเสียในระหว่างการทำสีค่ะ
ฟอกสีผมเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะไปทำการล้างล้างสีตรงนี้ออกก่อนนะ ล้างสิ่งที่ฟอกออกไปนะคะ แล้วก็ ไปหมัก olaplex อีกขั้นตอนหนึ่งนะคะ แล้วก็ค่อยลงสีค่ะ ปัญหาของเรานะคะ ก็น่าจะเป็นเหมือนเพื่อนๆหลายๆคนที่ในช่วงโควิดอะไรอย่างเงี้ย เราก็แบบหาทำมากเลยนะ คือก็ไปซื้อสีแบบสีมาเองอะไรอย่างเงี้ยจากอินเทอร์เน็ตนะคะ แล้วก็เอามาย้อมผมเองนะ ทำให้มันเอ่อสีมันไม่สม่ำเสมอนะคะ แล้วผมมันก็ด่าง ดังนั้นเนี่ยเอ่อช่างนะคะ ก็เลยแนะนำว่าจะต้องแก้ไขโดยการลองทำไฮไลท์นะคะ แต่ว่าจริงๆก่อนที่จะทำไฮไลท์นะคะ ก็มีการ test ผมของเราก่อนนะคะ ว่าแบบสภาพผมของเรามันไหวไหมที่จะทำสีจะฟอกสีอะไรเงี้ย ซึ่งผมฟอกก็ยังถือว่าโอเคนะคะ ที่สามารถทำต่อได้นะคะ ไปค่ะ ไปล้างผมกัน
หลังจากที่ล้างสีฟอกออกแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็ถึงขั้นตอนการลงสีค่ะ นี่เลยค่ะ ผมของเรานะคะ หลังจากที่ฟอกแล้วนะ สีเป็นแบบนี้เลยค่ะทุกคน พอลงสีครบทุกส่วนแล้วนะคะ ก็จะถึงขั้นตอนต่อไปค่ะ ที่เราชอบมากๆเลย นั่นก็คือการทำทรีทเมนต์ค่ะ เตียงสระผมหรือว่าเตียงทำทรีทเมนต์ที่นี่นะคะ ไม่ธรรมดาค่ะ คือนอนสบายมากๆเลยนะคะทุกคน เหมือนร้านสปาหรือว่าร้านนวดอะไรประมาณนี้เลยค่ะ ขั้นตอนของการทำทรีทเมนต์นะคะ ดีมากแล้วก็ละเอียดมากนะคะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่เขาเลือกใช้นะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพสูงนะ และที่สำคัญนะ เพราะชอบมากเลยการใช้แบบเทคโนโลยีนะ เขามีการใช้ไอน้ำเข้ามาช่วยนะคะ แล้วก็ใช้แสงอินฟราเรดเข้ามาช่วยด้วยค่ะ ซึ่งแต่ละขั้นตอนของเขานะคะ แน่นอนว่าช่างทำทรีทเมนต์เนี่ยใส่ใจสุดๆไปเลยนะคะ เห็นไหมคะ นี่เลยหลังจากที่ทำทรีทเมนต์แล้วก็ทำสีผมของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆจะเห็นได้เลยนะคะว่าผมของเราเนี่ยดูมีน้ำหนักขึ้นมาทันทีเลยล่ะค่ะ
นี่ในที่สุดนะคะ ออกมาแล้วนะคะ สวยมากเห็นไหมเห็นไหม สวยมากเลย ลอนแบบนี้ก็คือแบบ สวยมากที่สุดเลยนะคะทุกคนนี่
โอ้โห เห็นความแตกต่างอย่างชัดเจนเลยค่ะเพื่อนๆ จากผมตอนแรกของเรานะคะ ที่แห้งเสียมากแล้วก็สีไม่สม่ำเสมอกันค่ะ ทำออกมาได้ขนาดนี้เลยนะคะ เป็นอะไรที่แบบดีต่อใจมากๆ นอกจากที่นี่นะคะ จะมีบริการทำสีผมแล้วก็ทรีทเมนต์แล้วนะคะ ยังมีผลิตภัณฑ์ให้เลือกซื้อเลือกช็อปกลับไปใช้ที่บ้านอีกด้วยค่ะ แล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่เขาคัดมาแล้วนะ ว่าใช้ดีทุกตัวเลยค่ะ แล้วก็โปรโมชั่นสำหรับตอนนี้นะคะสำหรับลูกค้าเป็นใครก็ได้ค่ะ สองร้อย ท่านแรกนะคะ รับฟรีจะเป็นเซตนี้หรือเซตนี้ก็ได้นะคะ เมื่อใช้บริการที่นี่ครบ สี่พันสี่ร้อย บาทค่ะ รีบมากันเยอะๆนะคะ ถ้าเกิดใครนะอยากจะทำผมสวยๆแบบนี้นะ ก็สามารถมาได้เลย เดี๋ยวจะทิ้งไว้ใน description นะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากร้านนี้ด้วยค่ะ Color Lover ค่ะ